พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้กำลังกลับมาบ้าดีเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาเก็บแต้ม 5 นัดติดต่อกันแบบไม่มีสะดุด แน่นอนว่านี่มันกำลังทำให้พวกเขาเข้าสู่ลูปแรงปลายอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้ค่ะ MsTimeline จะพาทุกคนไปย้อนดูเรื่องของการลุ้นแชมป์ในช่วงโค้งสุดท้ายของแมนซิตี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างติดตามในคลิปนี้ค่ะ แน่นอนเราต้องเริ่มจากการมาของเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนคนนี้กันก่อนนะคะ เขามาจากการที่พาบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกยิ่งใหญ่มาแล้ว แล้วก็ตัดสินใจมา landing ที่อังกฤษค่ะ มาเป็นขวัญใจของเหล่าซิติเซนในปี 2016 แน่นอนว่าการมาถึงครั้งแรกเนี่ยเป๊ปยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวแล้วก็สร้างทีมชุดใหม่ ซึ่งในปีแรกเราจะเห็นว่าเป๊ปมีการพยายามปั้นนักเตะคนใหม่ ซึ่งคนแรกนะคะที่เขาหยิบมาใช้งานนั่นก็คืออิลคายกุนโดกัน กองกลางทีมชาติเยอรมนีที่ดึงมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 20 ล้านปอนด์ จากนั้นก็ตามมาด้วยโนลิโต้นะคะอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก เลรอยซานเน่ มาลอสโมเรโน จอห์นสโตน คลาวดิโอบราโว แล้วก็กราเบรียลเชซุสค่ะซึ่งเท่ากับว่าในตลาดซื้อขายแรกของเป๊ปกับการคุมแมนซิตี้เนี่ยเขาใช้เงินไปทั้งหมดประมาณ 171 ล้านปอนด์ได้นักเตะที่สามารถใช้งานได้อย่างทันท่วงที แต่ว่ามันก็มาพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วซีซั่นแรกของเป๊ปกับเรือใบสีฟ้าเขาไม่มีแชมป์ติดมือ เป๊ปพาทีมจบอันดับที่ 3 ค่ะ ส่วนในฟุตบอลถ้วยนะคะก็จอดรอบรอง FA คัพ ลีกคัพเนี่ยก็ตกรอบ 4 แล้วก็ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจบที่รอบ 16 ทีมสุดท้าย แน่นอนเป๊ปโดนวิจารณ์หนักหนาเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญเลย ถ้าจะว่ากันตรงๆตามสถิติแล้วเนี่ยชายคนนี้ไปคุมทีมที่ไหนก็ไม่เคยพลาดแชมป์ในซีซั่นแรกที่ไปคุมเลยนะคะ เพิ่งมาเป็นกับที่แมนซิตี้เท่านั้น แต่หลังจากตกผลึกกับทีมใหม่ได้1ซีซั่นค่ะเป๊ปก็เดินหน้าผ่าตัดทีมนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของวัฒนธรรมระเบียบวินัย และก็วิธีการเล่น และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงค่ะ หลังจากที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาโมเครื่องใหม่ทั้งหมด ความเข้มข้นเริ่มต้นที่ฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ค่ะ แฟนบอลทั่วโลกรู้กันนะคะว่าเป๊ปเนี่ยเป็นคนเจ้าระเบียบ passion แล้วก็มีอีโก้นะคะ นักเตะคนไหนไม่เข้าระบบไม่ปรับตัวไม่ปรับเปลี่ยนการเล่นบอลก็เตรียมที่จะถูก drop หรือก็อาจจะโดนโละทิ้งไปเลย แต่จริงๆแล้วเป๊ปเขาก็ไม่ได้มีอีโก้หนักถึงขั้นที่บังคับให้นักเตะปรับอยู่ฝ่ายเดียวแต่ตัวเองไม่ปรับค่ะ เพราะว่าหลังจากออกสตาร์ทในช่วง 6 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ด้วยการคว้าชัยชนะ 6 นัดติดต่อกัน เขาก็ตระหนักรู้ได้ค่ะว่าเขาไม่สามารถที่จะยึดผู้เล่นชุดเดิมๆ เอาแค่เฉพาะ 20 คนหลักๆนี้ได้โดยที่ไม่มีการ rotation เพราะว่าลีกอังกฤษเนี่ยมีโปรแกรมที่หนักหน่วงกว่าทุกลีกที่ผ่านมาผมอยากจะได้ทุกแชมป์โดยเฉพาะแชมป์ลีก แล้วก็ต้องคว้าแชมป์ให้เร็วที่สุด แต่ผมจะทำไม่ได้เลยถ้าไม่มีการ rotation นักเตะ พวกเขาเป็นมนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ นี่คือหนึ่งประโยคที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ในซีซั่นนี้ 2017 ถึง 2018 มันคือการสร้างทีมที่ใหญ่ขึ้น ไม่ใช่แค่โละนักเตะที่ใช้งานไม่ได้เท่านั้น ทีมที่ใหญ่ขึ้นของเป๊ปหมายถึง ทีมที่สามารถสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงสนามได้ตลอดเวลา เพื่อที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยมีความสดอยู่เสมอนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะสู้ได้ตลอดทั้งฤดูกาลท่ามกลางโปรแกรมอันหนักหน่วงของฟุตบอลอังกฤษนั่นเอง พูดมาแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมชุดนี้เนี่ยหลายคนบอกโอ้โหจำได้ตราตรึงใจมากๆ มันเป็นชุดที่กลมกล่อมแล้วก็มีความสำเร็จที่สุดจริงๆนะคะ คือเห็นได้ชัดเลยว่าการตัดสินใจปรับเปลี่ยนของเป๊ปในครั้งนี้เนี่ยมันช่วยเขาไล่ล่าความสำเร็จได้เป็นอย่างมากค่ะ 22 เกมแรกในลีกซีซั่นนี้นะคะ เป๊ปเนี่ยพาทีมเรือใบสีฟ้าในชุดโมเครื่องใหม่แล้วเนี่ยเก็บ 3 แต้มไปถึง 22 เกมติดต่อกันค่ะ แม้จะมีบางนัดนะคะที่พวกเขาเองก็เกมรับละหลวมเสียประตูให้คู่แข่ง อาจจะมีตามหลังบ้างแต่ว่าทุกเกมเนี่ยซิตี้กลับมาได้แบบบ้าคลั่งสุดๆถ้าไม่นับเกมที่พวกเขาถล่มลิเวอร์พูลไป 5-0 นะคะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังจำกันได้เกมที่แมนซิตี้เจอกับสโต๊กซิตี้ค่ะ ในวันที่ 14 ตุลาคมปี 2017 ตอนนั้นเนี่ยแมนซิตี้นำไปก่อน 3-0 ทุกคนเชื่อว่า 3 แต้มเนี่ยสบายๆแน่นอน เพราะว่าสกอร์มันห่างกันขนาดนี้ แต่แล้วค่ะ อยู่ดีๆก็มีจังหวะที่แมนซิตี้ช็อตไปเองดื้อๆนะคะให้สโต๊กเนี่ยไล่มาเป็น 2-3 แต่แทนที่ว่าโดนไป 2 ลูกแล้วเขาหายใจรดต้นคอมาในเกมแบบนี้ ลูกทีมของเป๊ปจะช็อตไปไม่ใช่เลยนะคะซิตี้มายิงอีก 4 ลูกค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือลูกซัดไกลครึ่งสนามของแฟร์นันดินโญ่ก่อนที่จะจบสกอร์ในเกมนั้น 7-2 ด้วยกัน มันแสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยมีสมาธิมีความนิ่งในตลอดทั้งเกมถึงแม้ว่าจะมีช่วงจังหวะที่เกมมันบีบคั้นและกดดันเข้ามาท้ายที่สุดค่ะ ในซีซั่นนี้เป๊ปพาทีมจบฤดูกาลด้วยการแพ้เพียงแค่ 2 เกมจาก 38 นัด ซึ่งเกมที่พวกเขาแพ้ก็คือเกมที่บุกไปแพ้ลิเวอร์พูล 3-4 แล้วก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาบ้าน 2-3 นั่นเอง และแน่นอนว่าสถิติอันยอดเยี่ยมนะคะ เขาพาทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ค่ะ ด้วยคะแนนรวม 100 คะแนน ซึ่งมันเป็นแต้มที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะคะทำลายสถิติเดิมที่เชลซีเนี่ยเคยทำไว้ในฤดูกาล 2004-2005 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเชลซีทำไว้ที่ 95 แต้ม คือจะบอกว่าหลังจากที่พลาดแชมป์ในซีซั่นแรกค่ะ 2017 ถึง 2018 เนี่ยมันคือซีซั่นที่ 2 ของเขา แล้วมันก็เริ่มต้นด้วยการคว้าแชมป์บอลถ้วยในประเทศ แล้วมันก็ค่อยปลดล็อกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาคว้าแชมป์ลีก แล้วก็ทำสถิติอันสูงสุดของพรีเมียร์ลีกได้นั่นเองนะคะ แล้วยังตามมาด้วยสถิติของพรีเมียร์ลีกอีกหลายอย่างด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคว้าชัยชนะมากที่สุด 32 นัด ซึ่งก็ไปทำลายสถิติ 30 นัดของเชลซีที่เคยทำไว้ตอนฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ทำประตูมากสุดที่ 106 ประตูค่ะ นี่ก็ไปทำลายสถิติของเชลซีอีกนะคะ ที่เชลซีเนี่ยเคยทำไว้ 103 ประตู แถมยังเป็นทีมที่เก็บชัยชนะนอกบ้านมากที่สุด 16 นัด ทำลายสถิติเดิมของเชลซีค่ะที่เคยทำไว้ 15 นัด และพวกเขาก็ทำสถิติผลต่างประตูสูงสุด 79 ลูกค่ะ ทำลายสถิติของเชลซีนะคะที่ 71 ลูกที่เคยทำไว้ในฤดูกาล 2009 ถึง 2010 ยังไม่หมดนะคะ พวกเขายังทำแต้มห่างอันดับ 2 มากที่สุด 19 แต้ม ซึ่งก็ทำลายสถิติเดิมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2009 ถึง 2010 ที่เคยทำแต้มห่างอันดับ 2 มากที่สุดที่ 18 แต้มด้วยกัน และอย่างที่ปามบอกไปค่ะว่ามันมีเกมที่แมนซิตี้เนี่ยโดนนำแต่ท้ายที่สุดพวกเขาก็กลับมาได้ แล้วมันก็ตอกย้ำด้วยสถิตินี้ค่ะ เพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่มีระยะเวลาที่โดนยิงประตูนำสั้นที่สุด 153 นาทีนั่นเอง ซีซั่นที่ 2 ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาตอนนี้โอ้โหมันดูสดใสเบิกบานเปล่งประกายค่ะ และแน่นอนว่าฤดูกาลที่ 3 ของเป๊ปกับแมนซิตี้นั่นคือฤดูกาล 2018 ถึง 2019 มันคือของจริงค่ะ เพราะว่าพวกเขาต้องเบียดแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลจนนัดสุดท้าย สำหรับในซีซั่นนี้ค่ะเราเริ่มเห็นการสร้างทีมแบบชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเป๊ปเนี่ยใช้เงิน 60 ล้านปอนด์ในการดึงนักเตะที่เหมือนกับว่าล็อกเป้าแล้วเล็งไว้เลย นั่นก็คือริยาดมาเรสมาเติมเกมรุกในริมเส้นเพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วก็มีการเซ็นสัญญากับดาวรุ่งอย่างฟิลิปแซดเลอร์นะคะมาเติมในเกมรับด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองในเรื่องของการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ จะเห็นว่าเป๊ปเนี่ยเสริมทัพน้อยกว่าทุกๆทีมในพรีเมียร์ลีกเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะว่าเราจะไม่เซ็นสัญญานักเตะแบบจำนวนที่มันมากเกินไป บางทีเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรายละเอียดเพียงแค่1หรือ2คน เราทำผลงานได้ดี เรามีการลงทุนเยอะมากเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ว่านั่นเป็นเพราะทีมชุดนี้มีผู้เล่นอายุเยอะมาก ซึ่งมีถึง 10 ถึง 11 คนที่อายุมากกว่า 30 ปี ฉะนั้นเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้เราแค่กำลังมองหาในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ซึ่งนอกจากเรื่องของการสร้างทีมที่มันชัดเจนขึ้น การล็อกเป้าเสริมนักเตะที่เอาเฉพาะจุดที่ต้องการจะแก้ไข ในเรื่องของรูปเกมของแมนซิตี้ก็โดดเด่นและชัดเจนเช่นเดียวกันค่ะ ทุกคนทราบกันดีแน่นอนนะคะว่าแมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่เล่นบอลสไตล์แบบตีกิตาก้าหรือว่าเคลื่อนไหวในระยะสั้นนะคะ คือส่งบอลผ่านช่องในหลากหลายวิธีนะคะรักษาการครองบอลตามสไตล์แบบบาซ่าในยุคที่เขาเคยคุมทีมนั่นเอง แล้วก็แน่นอนค่ะว่ามันมีการเปิดเผยจากสื่อหลายสำนักว่าในเวลาที่ฝึกซ้อมเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยจะให้นักเตะนะคะซ้อมในเรื่องของการขึ้นบอลจากผู้รักษาประตูที่ส่งบอลจากผู้รักษาประตูแล้วเล่นบอลกันบนพื้นมากขึ้น มากกว่าการที่จะผู้รักษาประตูเปิดแล้วหวดยาว ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องทำตามในแบบที่เขาสั่งให้ได้นะคะในเรื่องของการฝึกซ้อม และถึงแม้ทุกคนจะพูดตรงกันค่ะว่าซีซั่นนี้แมนซิตี้เนี่ยจะแข็งแกร่งเกินต้าน แต่ว่าตลอด 9 เดือนของการแข่งขันในซีซั่นนี้ พวกเขามีก้างขวางคอชิ้นใหญ่อยู่นะคะ นั่นก็คือลิเวอร์พูลที่ไล่บี้แล้วก็สลับกันเป็นจ่าฝูงไปมาถึง 32 ครั้งด้วยกันซิตี้เนี่ยเปิดฤดูกาลนี้แบบร้อนแรงค่ะ พอมาจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ พวกเขาก็ยังรักษาตำแหน่งจ่าฝูงไว้ได้ แต่พอเข้าสู่เดือนธันวาคมหรือว่า matchday ที่ 16 ของฤดูกาล สถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าซิตี้ที่ไร้พ่ายมา 13 เกม ดันสะดุดจากการบุกไปแพ้เชลซี 2-0 ทั้งที่รูปเกมนั้นน่ะพวกเขาเล่นได้ดุดันแล้วเล่นได้แบบมีมาตรฐานของตัวเองนะคะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของความคมเนี่ยมันไม่มี แต่กลายเป็นเชลซีนะคะที่พวกเขาสามารถฉกฉวยโอกาสที่มีอยู่ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่า แต่ก็กลายเป็นประตู และนั่นแหละค่ะ มันทำให้ทุกคนช็อกมากนะคะแม้แต่ตัวเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองก็ตาม ภาษากายเขาออกเลยค่ะ หลังจากที่พ่ายแพ้ในนัดนั้น นักเตะแมนซิตี้เองก็ดูจะเสียความมั่นใจจากเกมนัดนั้นไม่น้อยนะคะอาจจะเพราะว่าคือมีทางฝั่งสื่อของอังกฤษนะคะเขาวิเคราะห์กันว่าอาจจะเป็นเพราะซิตี้ลงสนามด้วยความกดดันมากกว่าคู่แข่ง ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะมาถูกซ้ำเติมด้วยการแพ้คริสตัลพาเลซแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ค่ะ มันเลยทำให้ช่องว่างตอนนั้นเนี่ยแมนซิตี้ห่างจากลิเวอร์พูลถึง 7 แต้มด้วยกัน ซึ่งไอความห่างตรงนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้ศักราชใหม่ ในเดือนมกราคมปี 2019 ค่ะ เกมที่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เนี่ยต้องเจอกัน มันก็เลยเป็นเหมือนการวัดแชมป์ไปในตัวค่ะทุกคน แน่นอนทั้งสองทีมต่างต้องการ 3 แต้มเพื่อที่จะ ต่ออายุในการลุ้นแชมป์ของตัวเองออกไป และในเกมนั้นนะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นฝ่ายเอาชนะไป 2-1 โมเมนตัมของทีมก็กลับมาสู่การลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะหลังจากที่ชนะลิเวอร์พูลค่ะซิตี้ก็เก็บชัยชนะยาวตั้งแต่ 3 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 6 พฤษภาคม รักษาสถานะจ่าฝูงแล้วก็นำลิเวอร์พูลอยู่ 1 แต้มค่ะ และเกมตัดสินเกมชี้ชะตา นั่นก็คือเกมสุดท้ายของฤดูกาลในวันที่ 12 พฤษภาคมก็มาถึง อย่างที่บอกค่ะว่า ณตอนนั้นเนี่ยแมนซิตี้นะคะมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะพวกเขาเนี่ยนำลิเวอร์พูลอยู่ 1 แต้มด้วยกัน ในวันนั้นค่ะซิตี้ที่เป็นต่อนะคะโดนไบรตันทำประตูขึ้นนำไปก่อนจากเกลนเมเร่ค่ะ จะบอกเลยว่าเสียงเฮของแฟนไบรตันในวันนั้นเนี่ยมันดังกึกก้องไปถึงแอนฟิลด์เลย เพราะอย่าลืมว่านัดสุดท้ายเนี่ยพวกเขาลงสนามพร้อมกัน แต่แล้วความหวังของพลพรรคหงแดงก็ดับสลาย เพราะว่าการโหม่งของเมเร่เนี่ยมันเป็นเหมือนกันไปแหย่ห้องเครื่อง แหย่รังแตนของนักเตะแมนซิตี้ เพราะโดนนำได้แค่นาทีเดียวค่ะ กุนอาเกโร อามิลิกลาป็อก ริยาดมาเรส และอิลคายกุนโดกัน ก็มาเรียงหน้ากันยิงประตูค่ะ ให้เกมนี้แมนซิตี้เอาชนะไบรตันไป 4-1 ในขณะที่ลิเวอร์พูลค่ะในการที่พวกเขาสะดุดไปในบางเกม มันก็ทำให้สกอร์ที่พวกเขาเนี่ยสามารถชนะวูฟแฮมตันได้ 2-0 ไม่มีความหมาย เพราะว่าแมนซิตี้นำหน้าพวกเขาอยู่ก้าวหนึ่งอยู่แล้ว และแน่นอนการที่จบด้วยการเป็นแชมป์ของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ มันก็ทำให้พวกเขาสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าแมนซิตี้กลายเป็นทีมแรกในรอบ 10 ปี ที่สามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือพูดง่ายๆว่าคว้าแชมป์2สมัยติดต่อกันได้นั่นเอง บรรยากาศการเฉลิมฉลองที่มันอบอวลไปด้วยความยิ่งใหญ่ของแมนซิตี้นะคะ แทนที่มันจะได้อยู่ยาวๆ แต่แล้ววันหนึ่งค่ะ โลกของเราเนี่ยทุกคนนะคะพบเจอกับปัญหาเรื่องของ covid -19 มันส่งผลกระทบกับวงการฟุตบอลหนักหนาสาหัสเหมือนกัน เพราะว่าในซีซั่นนี้ค่ะ covid -19 ทำให้ฟุตบอลต้องหยุดชะงักไปหลายเดือนด้วยกันนะคะ แล้วมันก็ส่งผลกระทบทั้งเรื่องของเม็ดเงิน ในเรื่องของการเสริมทัพนักเตะกลายเป็นว่าซีซั่นนี้ยาวนานสุดๆค่ะ 2019 ถึง 2020 นะคะ หยุดการแข่งขันไป 3 เดือนอย่างที่ปามบอก แต่ตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเปิดฤดูกาลมาได้อย่างสวยงามนะคะ พวกเขาเนี่ยเกาะหัวตารางเหนียวแน่นตั้งแต่ลงแข่งขันในเกมที่ 2 จากนั้นค่ะ เมื่อกลับมาแข่งขันกันแบบไม่มีคนดู ใน matchday ที่ 31 เนี่ย มันเหมือนเดจาวูอีกครั้งนะคะ เพราะว่าแมนซิตี้มาเจอกับเชลซี แล้วก็กลายเป็นว่าเกมนัดนั้นเชลซีเป็นฝ่ายเอาชนะแมนซิตี้ทำให้แต้มตอนนั้นเนี่ยมันห่างมากๆนะคะ ซึ่งแน่นอนความพ่ายแพ้ในเกมนั้นมันก็ทำให้แต้มขาดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป๊ปพาทีมแพ้ในเกมลีกฤดูกาลนี้ไปทั้งหมด 9 นัด จบฤดูกาลด้วยการมี 81 แต้ม ซึ่งห่างจากลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์ 11 แต้มด้วยกัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มีซีซั่นนี้จบไป ซีซั่นใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น อย่างที่เราไล่เรียงมาในแต่ละฤดูกาล เป๊ปเขาเป็นคนที่ปรับตัวแล้วก็ตกผลึกในเรื่องของปัญหาต่างๆได้รวดเร็วมากนะคะ มาถึงซีซั่น 2020 ถึง 2021 ค่ะ ซีซั่นนี้เนี่ยมันคล้ายๆกันกับซีซั่นที่ผ่านมา แต่สลับตำแหน่ง สลับ position กัน จากซีซั่นก่อนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยทำแต้มขาดนะคะ นำห่างออกไปจนคว้าแชมป์ ซีซั่นนี้กลายเป็นลิเวอร์พูลที่มีปัญหา แล้วก็เป็นแมนซิตี้ค่ะที่คว้าแชมป์ด้วยแต้มที่โอ้โหขาดลอยแล้วก็ลอยลำตั้งแต่แรก ซึ่งในซีซั่นนั้นมันกลายเป็นว่าการลุ้นแชมป์มันไม่ได้เข้มข้นแล้วค่ะ มันกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเข้มข้นคืออันดับ 2 3 4 ที่ต้องลุ้นกันแย่งโควต้านะคะไปฟุตบอลทั่วยุโรปแมนซิตี้กลับมาเป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นรองแชมป์และแน่นอนว่าเมื่อพวกเขากลับมาติดเครื่องอีกครั้งค่ะฤดูกาลถัดมาทุกทีมเสียวสันหลังค่ะโดยเฉพาะลิเวอร์พูลเพราะว่าในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะคะ มันต้องมาลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้ายอีกครั้งสำหรับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้มาในฤดูกาลนี้ค่ะแมนซิตี้เองจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยก็ขาดกองหน้าอาชีพนะคะหลังจากที่ปล่อยกุนอากัวโรออกไปนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับกุนซือสมองเพชรอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาค่ะเพราะว่าเขาปรับในเรื่องของแท็กติกนะคะมาใช้ผู้เล่นในรูปแบบของ false nine นั่นเองที่หลายๆคนแฟนบอลหลายๆทีมโจษจันกันว่าโอ้โหมันมีหลายทีมนะที่อยากจะลองปรับมาใช้แท็กติกแบบนี้เหมือนกับของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะแต่ถ้าเรามาดูองค์ประกอบแล้วค่ะการปรับในเรื่องของแท็กติกของเป๊ปเองมันก็คือปัจจัยสำคัญข้อแรกแต่ข้อที่2เนี่ยเราก็ต้องมาดูด้วยค่ะเพราะว่าอย่างลิเวอร์พูลเองพวกเขาก็มีปัญหาเยอะแล้วก็พลาดท่าทำแต้มหล่นในช่วงต้นซีซั่นนะคะและรวมไปถึงขุมกำลังของเยอร์เกนคล็อปในตอนนั้นเองก็ดูเหมือนว่าจะอ่อนแรงกว่าทางฝั่งของลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยมันก็เลยทำให้ต้องมาลุ้นกันในนัดสุดท้ายของฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งค่ะเดจาวูอีกแล้วนะคะซึ่งในเกมนัดนั้นค่ะลิเวอร์พูลเจอวูฟแฮมตันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นฝ่ายเอาชนะไป3-1แต่ก็เข้าอีรอบเดิมค่ะเหมือนเดิมเลยเหมือนกับอ่านนิยายอ่านหนังสือเล่มเดิมเพราะว่าแมนซิตี้ค่ะตามหลังแอสตันวิลล่า 0-2 แต่พวกเขาใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีในครึ่งหลังนะคะยิงแซงชนะ 3-2 แล้วก็กลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้อีกครั้งโดยจบฤดูกาลที่ 93 แต้มนะคะเฉือนชนะลิเวอร์พูลไปเพียงแค่แต้มเดียวแล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่ 4 จาก 5 ปีหลังของพวกเขา จากฤดูกาลนี้เราจะเห็นได้เลยนะคะว่า 2 ทีมที่ขับเคี่ยวกันทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะพลาดในช่วงต้นซีซั่นทำแต้มหล่นนะคะในขณะที่แมนซิตี้เนี่ยจะใช้คำว่าแรงปลายทั้งกับสถานการณ์ในลีกรวมไปถึงในแต่ละเกมก็ได้เพราะว่าเรายกตัวอย่างอย่างเกมกับแอสตันวิลล่าในเกมนัดสุดท้ายนั่นแหละค่ะแรงปลายจริงๆนะคะแต่คำว่าแรงปลายของเป๊ปเนี่ยมันก็เป็นการแรงปลายที่เห็นผลสำเร็จแล้วก็แม่นยำแน่นอนและแน่นอนว่าความเข้มข้นมันก็มาถึงในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ด้วยหรือว่าฤดูกาลล่าสุดนะคะที่พวกเราลุ้นกัน ฤดูกาลนี้ แมนซิตี้มีผู้ท้าชิงหน้าใหม่ ซึ่งมันก็มีความหมายมีนัยสำคัญหลายอย่างนะคะ เพราะว่าอาร์เซนอลค่ะ ที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ของพวกเขาในฤดูกาลนี้คุมทีมโดยมิเกล อาร์เตต้าหรือว่าลูกศิษย์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะคะนั่นเอง พวกเขาเคยทำงานด้วยกันที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับว่ามิเกล อาร์เตต้านะคะเป็นหนึ่งคนที่ผ่านการคว้าแชมป์ผ่านการประสบความสำเร็จกับเป๊ปที่แมนซิตี้มาแล้วหลายซีซั่นด้วยกัน แต่พอมาในซีซั่นนี้ค่ะ ก็กลายเป็นว่าอาร์เซนอลนะคะที่พวกเขาเนี่ยร้อนแรงเหลือเกิน ขุมกำลังที่ดึงมาเสริมหนึ่งในนั้นสำคัญเลย นี่น่าจะเป็นหมากที่ทุกคนน่าจะเห็นตรงกันนั่นคือโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกค่ะ ซินเชนโกเองเป็นคนที่มาพร้อม passion ของการคว้าแชมป์นะคะ ซึ่งนักเตะทุกคนพูดตรงกันค่ะว่าซินเชนโกเนี่ยเคยคว้าแชมป์กับแมนซิตี้และเมื่อเขามาถึงที่อาร์เซนอลค่ะ เขาบอกทุกคนว่าเราจะเป็นแชมป์ได้ เดี๋ยวมารอดูฤดูกาลนี้ว่าเราจะเป็นแชมป์ได้ยังไง เขาเอาความรู้สึกต่างๆของการเป็นแชมป์จากที่แมนซิตี้มาถึงที่อาร์เซนอลด้วย แต่หลังจากที่อาร์เซนอลเนี่ยร้อนแรงเป็นจ่าฝูงมาอย่างยาวนานนะคะ พอมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายเหมือนกับว่าความกดดันของพวกเขาที่สื่อหลายสำนักที่แฟนบอลพูดกันเนี่ยว่าอาร์เซนอลเองอาจจะรับมือกับความกดดันในการลุ้นแชมป์ไว้ไม่ไหว เพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์เหมือนกับแมนซิตี้มาก่อน ซึ่งมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาเนี่ยสะดุดเสมอกับลิเวอร์พูล2-2นะคะ ซึ่งหลังจากที่อาร์เซนอลพลาดโอกาสค่ะเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ไม่ปล่อยโอกาสนั้นให้หลุดลอยนะคะ พวกเขามาเร่งเครื่องในช่วง 6 เกมสุดท้ายของฤดูกาล ซึ่งถึงแม้ว่าใน 6 เกมท้ายนี้จะมีการสะดุดเสมอ แล้วก็แพ้ 1 เกมนะคะ แต่มันก็เพียงพอค่ะ ที่ทำให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัย ถ้าเราจะพูดถึงปัจจัยสำคัญว่ามีอะไรทำไมถึงทำให้ทีมของเป๊ปเนี่ยมาแรงปลาย จริงๆเราก็ต้องให้เกียรติอาร์เซนอลด้วยนะคะ ว่าพวกเขาทำทีมมาได้ดีเหลือเกินในฤดูกาลนี้ แต่ถ้าเราจะไปเจาะในรายละเอียด ของเฉพาะแมนซิตี้ก็ต้องยกให้การเสริมทัพ ยกให้ในเรื่องของแท็กติกวิธีการของเป๊ปที่มีการดึงเอาเออร์ลิง ฮาลันด์เข้ามา แล้วก็สอดประสานงานกับเควิน เดอบรอยน์ได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงในเรื่องของเกมรับค่ะ แน่นอนว่าการดึงมานูเอล อาคานจีเข้ามา ตอนแรกเนี่ยไม่มีใครเชื่อนะคะว่าอาคานจีเนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวสำคัญของแมนซิตี้ได้ เพราะว่าชื่อเสียงของเขาตอนที่อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เองมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่มันก็กลายเป็นว่าเมื่อเขามาอยู่ในมือของเป๊ปค่ะ อาคานจีนี่ร่างทองเลยนะคะ สาเหตุสำคัญเลยก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลาบอกอาคานจีเสมอค่ะว่าเขาต้องเคลื่อนที่ไปกับเกมรุกให้มากที่สุด มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนค่ะ เพียงแต่เป๊ปเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาจะต้องบอกนักเตะยังไง ต้องร่ายคาถาใส่นักเตะคนไหนอย่างไรบ้าง นี่มันก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้แมนซิตี้เนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่สูญเสียตำแหน่งจ่าฝูงไปในที่สุด พอมาถึงฤดูกาลนี้ค่ะ 2023 ถึง 2024 เอาล่ะค่ะแมนซิตี้มีช่วงเวลาที่หลุดร่วงไปอยู่อันดับที่ 4 นะคะ แต่ว่าตอนนี้พวกเขากลับมาแบบร้อนแรงอีกครั้งหนึ่ง น่าจะยังจำกันได้ดีนะคะ ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยมันจะมีช่วงที่เกมรุกของแมนซิตี้อยู่ดีๆก็ดูเหมือนจะไม่คมไปซะดื้อๆไม่เคยมีใครคาดคิดค่ะว่าเราจะเห็นเออร์ลิง ฮาลันด์ได้บอลหน้าปากประตูคู่แข่ง แต่แล้วก็ยิงข้ามคาน ยิงหลุดกรอบออกไปแบบเหลือเชื่อ แต่มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ และนี่แหละคือสีสันของลูกหนังนะคะ ซึ่งท้ายที่สุดเมื่อมีช่วงเวลาให้ทุกทีมได้เบรกกันนะคะ แล้วเหมือนแมนซิตี้ก็เบรกไปชาร์จแบตพักหายใจหายคอ ตอนนี้พวกเขากลับมาเครื่องติดอีกครั้งหนึ่ง เห็นเควินเดอบรอยน์ในเกมนัดล่าสุดไหมคะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งกลับมานะคะ แต่เซนส์บอลของเขารวมไปถึง passion ต่างๆเนี่ย โอ้โห มันสุดยอดมาก ตอนนี้แมนซิตี้กลับมาแล้วนะคะ ฉะนั้นเราต้องดูกันยาวๆว่าหลังจากนี้เนี่ย มันจะมีปัจจัยอื่นๆอีกหรือเปล่านะคะ ที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยพลาด หรือปัจจัยนั้นมันจะส่งพวกเขาเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ตามที่หลายคนคาดกันไว้ไล่เรียงมาจนถึงซีซั่นนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นซีซั่นปัจจุบันที่เรายังต้องดูกันยาวๆ แต่ในแต่ละซีซั่นที่เราลงรายละเอียดไป ถ้าเกิดว่าให้มาสรุปปัจจัยที่ทำให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยมีช่วงสะดุดแต่กลับมาแรงปลาย มันก็คงจะต้องไปพูดถึงเรื่องการปรับแท็กติกค่ะ เป๊ปเป็นคนที่พยายามปรับแท็กติกให้เข้ากับทีมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ในสไตล์ของเขาเนี่ยที่พยายามจะดึงจุดเด่นของนักเตะแต่ละคนมาปรับใช้ อย่างยกตัวอย่างในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 นะคะ ที่ฟาเบียนเดลส์เนี่ยเขาเป็นกองกลางมาก่อน แต่ว่าเป๊ปเองก็มีการดึงฟาเบียนเดลฟ์ไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย แล้วก็มาเล่นเป็น invert wing back นะคะ หรือว่าแบ็กที่หุบเข้าไปเล่นตรงกลางคอยเชื่อมเกม ไม่ได้ยืนอยู่ริมเส้นอย่างเดียวจะวิ่งขึ้นไปเติมเกมตามปกติ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกันกับเคสของอาคานจีค่ะ ที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาบอกอาคานจีว่าให้เคลื่อนที่ไปกับเกมรุกอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะส่วนในฤดูกาล 2018 และ 2019 เนี่ย พอตำแหน่งนี้มันเปลี่ยนไปอยู่ในมือโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกค่ะ อดีตกองกลางตัวรุกที่เป๊ปจับมายืนแบ็กซ้าย เพื่อที่อยากจะให้เขาได้ใช้ทักษะในเกมรุกความโดดเด่นในเกมรุกเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับเกมริมเส้นฝั่งซ้าย ด้วยการให้ซินเชนโกเนี่ยเติมเกมบุกแบบไม่มีพักแทนที่จะไปเชื่อมบอลตรงกลางเหมือนกับสมัยของฟาเบียนเดลฟเนี่ยสองฤดูกาลนี้ที่เราหยิบยกกันมาค่ะ มันก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าเป๊ปเนี่ยเขาพยายามที่จะดึงจุดเด่นของนักเตะแต่ละคนออกมาใช้ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนและยืดหยุ่นได้อยู่เสมอ และทั้งหมดนี้ก็คือ MS Timeline ที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะคะ แน่นอนว่า Timeline ของ Man City ในซีซั่นนี้มันยังต้องลุ้นกันยาวๆต่อไป ถ้าเกิดว่าถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ อยากให้พวกเราหยิบเรื่องไหนมาเล่าก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ขอบพระคุณทุกคำติชมนะคะ แล้วก็ยอดวิวกันด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะใน MS Timeline คลิปหน้า สวัสดีค่ะ